เย็ดเด้กลับมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยโทษ กลับมาอีกแล้วครับทุกท่าน เอ้ย กลับมาแล้วครับทุกคน เอ้ย กลับมาอีกแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้ว สัตว์ โทษ เป็นไรเนี่ยเอ้ย โอเค โอเค เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันนะ โอ้โห เป็น ของ ต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับ ก็คือว่า ติดรู้สึกว่าจะชอบเกมนี้เป็น ส่วนตัวนะ ก็เลย cast ด่วนๆหน่อย ซึ่งช่วงนี้ผมก็จะ cast อันอื่นอยู่ทำอย่างอื่นอยู่บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้ หิวข้าวอีกแล้ว hungry หิวข้าวอีกแล้วหรือ เอาอะไรดี อะไร credit card แถวนี้มี ATM มีโนเดี๋ยวนะ <coughs> มีอะไรกินบ้างครับเนี่ย coffee อะไรเนี่ยถั่ว ลิสง ถั่ว เขาเรียกว่าอะไร ช่างมัน <laughs> มีน้อยใช้น้อยครับ ใช้สอยอย่างประหยัด <sighs> ชื่นใจ ไป201กันดีกว่า <sighs> ชื่นใจ โอเค เปิดไฟเดินเข้าไปในประตูนั่นหนา ประตูนั่นหนา ประตูนี่หนา อ๋อ กลับมาทางเดิม โอ้ย ตรงนี้เราต้องปิดไฟนะครับ โอ้ยโอ้ยใจเย็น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  เราต้องทำยังไงเพื่อจะผ่านที่นี่ไปได้ โอ้โห ตารู้สึกเบลอแล้วครับ ถ้าตารู้สึกเบลอเราต้องกินยาครับ Green pill Sleepy I feel sleepy อ้าวหมายถึงอะไร ฉันจะหลับอ่ะ ฉันจะง่วง ฉันง่วงแล้วฉันก็จะหลับ เกี่ยวอะไรเนี่ย บ้าบอคอแตกสิ้นดีเลย อุ๊ยแบตเตอรี่ เฮ้ยทาง1 2 3 4มันต้องจัดการนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จานไม่ได้ บริเวณนี้อาจจะมีแรงวิญญาณ รุนแรงก็เป็นได้นะครับ ตูเปิดไม่ได้ออกไประเบียงกันถูกแล้ว เย่เย่ กลับไปที่เดิมกลับไปทางเดิมดีกว่า ไม่ได้ หาไม่หาอะไรกินแล้วมันจะอยู่ไม่ได้ครับ Amazing เฮ้ย energy drinks กินเข้าไปครับโอ้ซูซ่าแผลบเลยครับ แผลบเลยครับ ซูซ่าแผลบเลยอะครับ หาเอ้ย ไอ้นี้ซัมฟูดเอ้าก็กินไปแล้วเมื่อกี้ไง มันได้เกิดใหม่แล้วเว้ย มันได้เกิดใหม่แล้วเว้ย จะเดินไปไหนพี่ พี่เป็นไรดูดกัญชาบ่อยไหมเนี่ย อ้าวกดอะไรวะนะ พี่เขานี่พีกัญชาบ่อยไหมเนี่ยโอ้ย slope sloping down sloping down ถ้าวางเศษเนื้อลงไปครับพี่เขาก็ไปทำการ โซยอย่างหนักเลยครับผมรู้แล้วครับเอ้ย ตกใจ ผมรู้แล้วครับทำไม ของเส้นไหว้มันหายไปไหนเอ้า อะไรเนี่ย ตรงนี้นี่เองผมรู้คนกินแล้วด้วย อ้าวออกไปที่ชั้นหนึ่งเนี่ย เอ๋ นี่มันอะไรอ่ะไหนดูสิอ๋อ โอเคโอเคโอเค เปิดทะลุมาได้นี่นะ เดินลงไปชั้นหนึ่ง เจออะไรเนี่ยตรุด โอ้ยตายแล้ว ข้างล่างนี้ไม่มีแผนที่ นี่ไงใช่หรือไม่ เปิดไฟดูสิ ฮ่าฮ่า เสร็จโกรแก ฉันต้องเดินไปที่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ชั้นล่างเราต้องเดินไปตามทางจนถึงไปสุดทางนู้นเนี่ย โอ้โห เราต้องออกไปข้างนอก อ๋อออกไปบันไดทางนู้น โอเคเราจะมาเริ่มสำรวจตั้งแต่ห้องแรกกันเลยดีกว่าครับ เย้เย่ มันคืออะไรกัน Bottle of milk ขวดนมเหรอ save ก่อน save ก่อน ปะชวิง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  แล้วกลับไปที่เดิมครับ แล้วเกรียนครับ <laughs> save โอเครู้สึกว่าทางที่เราเข้ามาเนี่ยเราไปไม่ได้ สักกระทางเดียวเอ้ยเราต้องสำรวจก่อนดิไม่ได้ เราต้องสำรวจก่อน ไม่มี <laughs> โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นเลยจ่อหน้าเลยเมื่อกี้ เปลี่ยนแมกกาซีนก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะไฟไหม้ไอ้ยังมันอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ ริว โอ้โหโอ้โห โอ้โหปีนได้ด้วยปีนได้ด้วยมึงปีนได้ด้วยมึง ยิง พลังงานรุนแรงเหลือเกิน แม่งถึงกับแดงเลยอ่ะ นี่อะไรเนี่ย เอสเปรสโซ่อ้าวผงกาแฟ ดื่มนมทุกวันร่างกายแข็งแรงนะครับ It's bad โอ้โห really bad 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 really bad โอ้โห ใส่กระสุนไหม แม่งเอ้ย อ้าว กินนมหมดแล้ว เด็กๆคุณหนูๆนะครับถ้าเกิดอยากจะโตไวนะให้ร่างกายแข็งแรงนะให้กินนมผสมปุ๋ยนะครับแล้วก็หาปุ๋ยนะกินนมผสมปุ๋ยร่างกายจะได้เติบโตแข็งแรงชัยโย ไอกาเอพิโซ ไม่ได้ครับ มันเป็นเอาไปปรับอะไรเนี่ยบ้าบอ โอ้ย ต้องกลับไปที่ห้อง ฉันจะ โอ้โห จะม่องกระหล่องแป้งละ กลับมาที่อพาร์ตเมนต์ครับ ไปห้องครัวดูซิว่าเราสามารถใช้ได้หรือเปล่า My Store ฉันจะทำอะไรได้มั่งเนี่ย โอ้ ขอไปนอนเถอะวันหนึ่งนะ จริง มันไม่ไหวแล้วอะ มันไม่ไหวแล้ว ขอนอนก่อน โอ้ อ้าว มาเจอ พี่เขาอีกแล้ว พี่ไส้ปิ้นวะเนี่ย ไส้บินได้ ทุย No too high อ้าว not sure เอาลืมอ่านเลยเมื่อกี้ โอ้ you ugly มึงน่าเกลียดมาก too high ไปซ่อน มึงน่าเกลียดมาก ไม่แน่ใจ เอาอะไรดีครับ ไปหลบซ่อนดีกว่า กลัวผี กลัวพลังงานอะไรบางอย่าง you ugly มึงน่าเกลียดมาก รู้แต่มึงน่าเกลียด ไม่ใช่ หรือเปล่า not sure ไม่แน่ใจ ไปซ่อนดีกว่า เขาบอกว่าอะไร It's not stupid and answer โอ้โห เป็นคำตอบที่ทุเรศมาก แค่นี้มึงป๊อตเหรอ มึงป๊อตเหรอ เจ๊ก็ตอบว่ายังไง ตอบมึงน่าเกลียดมากอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ไหว Day ที่ 4ดินดูมัสกูด มันก็ไม่ดีทุกวันนั่นแหละ มันพูดทำไม ไม่ดีไม่ดี มันก็ไม่ดีทุกวันนั่นแหละ มันไปอ่านอะไรเนี่ย เรดิโอไหนดูฟังดิ นี่ไง 025 The Director เขาบอกว่าไง I got something special in store for you today 204 อะไรคือ F A A P T 204 ไหนดูซิ204 เฮ้ย 204 At the end of the hallway มันคืออะไร มันต้องมีปริศนาอะไรสักอย่าง ตรงนี้ใช่ไหม เราต้องออกจากตรงนี้ประตูนี้ เราเข้าไปที่ห้อง 205 แล้วก็ทะลุจากห้อง 205 ไปถึงที่นั่นนั่นนะ ไปเลย ลูกผู้ชายไม่หนีไม่แพ้ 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 ท่องไว้ ท่องไว้ ลูกผู้ชายไม่หนีไม่แพ้ ลูกผู้ชายไม่หนีไม่แพ้ จะร้องทำไมเออ ไหนวะ ห้องนี้ปะ Need food หิวข้าวอะไรนักหนา ไหนดูดิมีอะไรกินมั่ง อะไรเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย กินแม่ง crispy โอ้มืดซะเหลือเกิน นี่ ตรงนี้ เราต้องเปิดไฟ โอเค Look at me now อ๋อ Look at me now อ๋อ Never going back in there ฉันไม่เข้าไปที่นั่นอีกแน่นอน เพราะว่าแม่งน่ากลัวชิบหายเลย เราจะเอายังไงดีวะ ไปฝั่งนู้นพี่ ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น กระทึบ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 เข้ามาสิ หนูน้อยมอยซัน เราจะทำไงต่อนะฮะ มอยซัน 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 เด็กน้อยคนนี้ก็ชื่อมอยซันนะครับ ผมเพิ่งตั้งให้เขาเองเมื่อวานนี้ <laughs> ยีด Wonder Who What they here หล่อนเป็นใคร หล่อนเป็นอะไร ผมลืม เอ้า ที่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ก็จะถึงแล้ว อ๋อ ห้องนี้นี่หว่า เชดเด้ เรามาถูกห้องหรือเปล่านะ อ้าว Hungry หิว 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 Director อ้าว อ๋อ คุณเป็นมนุษย์เหรอ มึงเป็นคนเหรอ มึงเป็นคนเหรอ Some call director ฉันว่า director จะให้เรียกอะไรก็ช่างมันเถอะ ถามว่าคุณเข้ามาทำอะไรที่นี่ครับ เอา กี่แบบ จะให้อะไร โอ้ผมโอ้อะไรเรื่องอะไรเราก็ลืมอ่านบ้าบอ ขอโทษทีนะครับท่านผู้ชม เฮ้ย อ้าว ก็ลืมอ่านเลย <laughs> จะเร็วไปไหนวะ ไหนนะ
ซื้ออะไรอ่ะ
มะม่วง
ฤดูนี้มะม่วงเรามีไม่มากนักแต่มะขามนะพอมีถ้าอยากซื้อยังตอบคำถามมาก่อน จะเอาไปจิ้มกับอะไรอ่ะ คงจะเป็น ปลาแดกบองครับ ปลาแดกบองเนี่ยนะ สุดยอดมากนายคิดได้ยังไงฉันยกให้ฟรีๆเลยก็ได้อะ เหมือนได้เกิดใหม่เลย สคูลแพน เราได้อะไรมาอีกกันเนี่ย อ้าวได้อะไรมาเนี่ย ชีสอะไร and cracker แซง อ้าวก็คือเราแลกอาหารกับมันเหรอ มันให้อาหารเราอ่ะ หรือยังไง ไม่เข้าใจ ชีส and cracker เย้ได้ของกินมาแล้ว เย้เย้เย้ทีนี้เราก็ไม่อดตายแล้วเย้เย้ นม แสดงว่าที่กินไปมันก็เป็นนมบูดอะดิ ถึงบอกไม่อร่อยเลยเขาบอก มีหม้อด้วยครับรู้สึกว่าจะเป็นกระทะนะกระทะเป็นหม้อเป็นกระทะเป็น หาอะไรสักอย่างช่างมันเถอะนะ เป็นว่าเรามีอุปกรณ์ที่สำหรับใช้สำหรับทำอาหารแล้วทุย ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากพี่ director สเตวิ่ง ขอบคุณครับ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 ทุยไปละ ขอบคุณครับลุง คุณลุงเขาอาจจะเป็นนักสืบโมริคุโกโร่ที่ปลอมตัวมาก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> เย้แก๊สเจอแก๊สอะไรเนี่ยเปิดไฟดูสิ Need to eat yes โอเค gas tank เย้ เราได้ของไปทำอาหารแล้วโย่ อะไรเนี่ย ใครมาขีดเขียนผนังเล่นอะไรเนี่ย ไอบอลปะเนี่ย อีกละโทษไอบอลตลอดเลย <laughs> เพื่ออะไรวะ <laughs> เพื่ออะไรวะ อ่ะไหนลองออกมาดิ กระเทิบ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 เข้ามาสิกระแสะกระแสะกระแสะไปมอยสั้นไปเลยโอ้โห โอเค หนูน้อยมอยสั้น ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์เรามาครบแล้วนะฮะ ไหนเราลองจะไปลองพิสูจน์ โอเค เราทำอะไรได้มั่งอ่ะ I'm hungry โอเคโอเคหิวหิวหิว หิวก็หิว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรบ้าบ้าบ้าไปไปไปเถอะ เสียเวลา ทำมาหากิน ลงไปข้างล่างดีกว่า ทางนี้มั่ง ทางนี้น่ากลัวกว่าทางนู้นเยอะเลยเว้ย ต้องปิดไฟต้องปิดไฟ เงียบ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 ดิสัตว์เลย ใครอยู่ข้างนอกข้างนอก ใครอยู่ข้างนอก ใครอยู่ข้างนอก มันเนื้ออะไร bucket bucket คืออะไรตะกร้าเหรอ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับ ปิดไฟ แล้วมันเดิน ล่อหน้าล่อตากันเหลือเกิน รู้สึกเป็นกระถางต้นไม้นะที่เราได้มา นี่ไงตรงนี้ไง ที่คลายแม็กซ์จุดคลายแม็กซ์อู้ ใช้ได้ผลด้วย หลังจากนั้นเราก็ล่อมันเข้าไปได้สำเร็จนะครับ แม่ฉลาดเป็นบ้าเลยเรา อะไรเนี่ยไม่ปรับอะไรงงง วางแกต้องวางอยู่แล้วใช่ไหม มากิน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  มากินข้าวนะครับ ต่อหน้าต่อตา พี่เขามากินต่อหน้าต่อตาผมเลยเขาไม่ยอมออกไปไหนด้วยนะพี่ พี่บอกมึงฝากกูดิ โอ้ต่อหน้าต่อตาเลยพี่ พลังงานแม่ง โอ้ พี่หนูไม่อยากจะบรรยายพี่ ตัวเป็นไงครับตัวเป็นไงตัวแม่งเหรอ โอ้ตัวสี ซีดพี่ แม่ง มัน เป็นโครงกระดูกพี่โครงกระดูก ผอง เดินไปไหนก็เดินดิเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โหพูดแค่นี้ต้องถึงกับโกรธเลยพี่โอ้ย แหม โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับดักหน้าดักหลังด้วยครับ เยอะนะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเก็บไว้โอ้โห ผมจริงในใจเก็บไว้ไม่กล้าบอกเธอ ฉันต้องล่อเธออีกนานแค่ไหน วางเครื่องเส้นไว้ตรงนู้นแล้วพี่ไปกินไปกินไป ท่าทางจะอร่อยดีนะ โดนดักหน้าดักหลังเลย จะอร่อยน่าดูเลยนะ ต้องเสี่ยงนะครับต้องเสี่ยงนะครับ 1 2 3 4โอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอ้ เออ โอ้โอ้ เอ้ยปิดอ้อเอะตาย โอ้โห ก่อแผ่ได้ไต่จะกระดูเหมือน อ้า ขออภัยที่ทำให้ผิดหวัง แล้วเราจะประสานต่อ part หน้ากันดีกว่า โทษทีโทษที โอ้ยหาแดก ไปนอนกันเถอะผม ง่วงนอนแล้วเนี่ยตีเท่าไหร่ตีหนึ่งนะ โอ้ไปนอนครับหลับฝันดีครับทุกคนครับบางคนดูกลางวันก็หลับกลางวันแล้วกันเนาะ ช่างมันเถอะ <laughs> บาน